เทศบาลตำบลแวงน้อย ได้รับการยกฐานะเป็นเทศบาลตำบลเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ตามพระราชบัญญัติเปลี่ยนแปลงฐานะของสุขาภิบาลเป็นเทศบาล พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเล่มที่ หนึ่งหนึ่งหก ตอนที่ เก้า ก เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เทศบาลตำบลแวงน้อยตั้งอยู่เลขที่ สองร้อยห้าสิบสอง ถนนเมืองพลชัยภูมิ ตำบลแวงน้อย อำเภอแวงน้อย จังหวัดขอนแก่น เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นขนาดเล็กที่ควบคุมดูแลพื้นที่รวม สองจุดแปดเจ็ด ตารางกิโลเมตร มีครัวเรือน หนึ่งพันยี่สิบสอง หลังคาเรือน ประชากร สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า คน ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม มีรายได้ประชากรเฉลี่ยต่อหัวต่อปีประมาณ หกหมื่นหกพันห้าร้อยแปดสิบแปด บาท ยี่สิบ สตางค์ เทศบาลตำบลแวงน้อย มีพื้นที่ในการดูแลแบ่งออกเป็น หก ชุมชน สาม หมู่บ้าน มีระบบการคมนาคมขนส่งที่สะดวกสบายต่อการสัญจรไปมา และขนส่งสินค้าการเกษตรของราษฎร อีกทั้งการพัฒนาคุณภาพชีวิต ควบคู่ไปกับการส่งเสริมและอนุรักษ์ขนบธรรมเนียมประเพณีท้องถิ่น ทำให้เทศบาลตำบลแวงน้อยที่รับผิดชอบในการวางแผนพัฒนาท้องถิ่นในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านโครงสร้างพื้นฐาน เศรษฐกิจและสังคม โดยการนำของนายไพฑูรย์กิติปัญจมาศ นายกเทศมนตรีตำบลแวงน้อย พร้อมรองนายกสองคน เลขานุการและที่ปรึกษานายกเทศมนตรี พร้อมด้วยประธานสภา สมาชิกสภาเทศบาล และพนักงานเทศบาลตำบลแวงน้อย ที่มีความมุ่งมั่นในการหาแนวทางให้ประชาชนได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มีอาชีพ มีรายได้บนวิถีชีวิตที่พอเพียง
ตลอดระยะเวลาการทำงานของเทศบาลตำบลแวงน้อย เราได้มุ่งพัฒนาเทศบาลตำบลแวงน้อย ให้ครอบคลุมในทุกด้าน ตามวิสัยทัศน์ของเทศบาลตำบลแวงน้อย ที่ว่าเทศบาลตำบลแวงน้อยเป็นเมืองน่าอยู่ ส่งเสริมคุณภาพชีวิต พร้อมน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง นะครับโดยเราได้ยึดหลักนะครับให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมในการพัฒนา นอกจากนั้นเราก็ยังได้เน้นในเรื่องของคุณภาพชีวิต ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการส่งเสริมอาชีพ ให้ประชาชนมีรายได้หลังจากฤดูการเก็บเกี่ยว นะครับโดยการจัดตั้งกลุ่มอาชีพต่างๆครับนอกจากนั้นเราก็ยังส่งเสริมในเรื่องของ กีฬาและนันทนาการนะครับโดยจัดให้มี กิจกรรม ส่งเสริมในการออกกำลังกาย และกิจกรรมต่างๆเพื่อให้ประชาชนได้มีความสุขสนุกสนานนะครับและที่สำคัญที่สุดก็คือ เรื่องของการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของท้องถิ่น
หลักการบริหารงานของเทศบาลตำบลแวงน้อยแบ่งโครงสร้างการทำงานออกเป็นสี่ส่วนได้แก่สำนักปลัดเทศบาลมีนางอรทัยอังกูลปลัดเทศบาลตำบลแวงน้อยเป็นผู้ควบคุมในแปดงานหลักได้แก่ หนึ่ง งานธุรการ สอง งานการเจ้าหน้าที่ สาม งานทะเบียนราษฎร์ สี่ งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ห้า งานแผนและงบประมาณ หก งานสวัสดิการและสังคมสงเคราะห์ เจ็ด งานการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม แปด งานประชาสัมพันธ์ กองคลัง ควบคุมดูแลงานการเงินและบัญชีพัสดุทรัพย์สินและการจัดเก็บพัฒนารายได้ กองช่าง ควบคุมดูแลงานวิศวกรรมงานสาธารณูปโภคงานจัดสถานที่และงานไฟฟ้าสาธารณะ และสุดท้ายกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมมีหน้าที่ควบคุมดูแลงานสุขาภิบาลอนามัยสิ่งแวดล้อมงานป้องกันและควบคุมโรคติดต่อรวมไปถึงการส่งเสริมสุขภาพของประชาชนให้ได้รับการบริการที่ทั่วถึงและเท่าเทียมกัน
ดิฉันในฐานะผู้บังคับบัญชาของฝ่ายประจำนะคะ ต้องรับผิดชอบงานของเทศบาลทั้งหมดตลอดจนต้องดูแลพนักงานเจ้าหน้าที่และลูกจ้างที่มีอยู่และเป็นผู้ช่วยของท่านนายกในการปฏิบัติงานโดยการรับเอานโยบายของคณะผู้บริหารอำเภอจังหวัดและกรม มาปฏิบัติโดยยึดตามกฎระเบียบหนังสือสั่งการของทางราชการนะคะ ให้ประชาชนได้รับความสะดวกสบายอยู่ดีมีสุขด้วยการบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับประชาชนให้ได้มากที่สุดค่ะ
จากภารกิจที่ครอบคลุมในทุกด้านประกอบกับแรงใจที่มีพลังอันยิ่งใหญ่ของพนักงานเทศบาลตำบลแวงน้อย มุ่งสู่เป้าหมายร่วมกันที่จะให้ประชาชนทุกคนอยู่อย่างมีความสุขมีอาชีพสุจริตทำมาหากินเลี้ยงครอบครัวได้อย่างสมบูรณ์ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา คณะผู้บริหารเทศบาลตำบลแวงน้อย ได้ดำเนินโครงการและกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชน เพื่อให้ครอบคลุมในทุกด้าน โดยยึดหลักให้ประชาชนมีส่วนร่วม ไม่ว่าจะเป็นงานด้านโครงสร้างพื้นฐาน ถนนหนทาง ร่องระบายน้ำ ไฟฟ้าแสงสว่าง ระบบประปา เพื่อให้ประชาชนได้รับความสะดวกสบาย ส่งเสริมอาชีพ และสวัสดิการสังคม ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ส่งเสริมการศึกษา กีฬาและนันทนาการ อนุรักษ์วัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของท้องถิ่น โดยเฉพาะพิธีบวงสรวง และงานประจำปีศาลเจ้าพ่อหมื่นศรี ซึ่งเป็นที่เคารพสักการะบูชาของชาวอำเภอแวงน้อย และประชาชนทั่วไป และโครงการอื่นๆอีกมากมาย เพื่อแก้ปัญหาและบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน อย่างทั่วถึงและรวดเร็ว ส่งผลให้เทศบาลตำบลแวงน้อย เป็นเมืองน่าอยู่ ควบคู่ไปกับการบริหารงานที่สุจริต โปร่งใส โดยยึดประชาชนเป็นศูนย์กลาง ไม่น่าแปลกนัก หากวันนี้ผู้ที่เดินทางมาเยี่ยมเยือน และได้มาสัมผัส จะได้เห็นใบหน้าเปื้อนรอยยิ้ม ที่เปี่ยมไปด้วยความสุขของผู้คนที่นี่ สมดังคำว่า แวงน้อยงาม น้ำใจดี พ่อหมื่นศรี คู่หลักเมือง ลือเรื่องปลาบึงละหาร ตำนานเก่าหินภูถ้ำ ไหลลึกล้ำน้ำซับเย็น ธรรมะเด่นหลวงปู่วรพจน์ ทุ่งเขียวสด ไร่นาสวนผสม
ผมมีความสุข เมื่อเห็นประชาชนมีความสุข ขอขอบคุณสำหรับทุกๆกำลังใจในการทำงาน ขอขอบคุณครับ